สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เดินสายมูกันอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะมาพบกันนะคะกับฝนนันทนาสีมาเช่นเดิมเลยผ่านทาง YouTube RMUTP Live ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะฝนจะพาคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะไปไหว้ขอโชคขอลาภนะคะเจ้าแม่ตะเคียนทองกันที่วัดยายกุยค่ะซึ่งในครั้งก่อนนะคะฝนก็เคยได้เล่าถึงเรื่องราวการไปกราบขอพรสักการะนะคะศาลพระเจ้าเสือกันไปแล้วค่ะก็เป็นหนึ่งในเรื่องของละครพรหมลิขิตเช่นเดียวกันเพราะว่าเรื่องราวของละครพรหมลิขิตนะคะก็จะย้อนไปถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาซึ่งก็จะมีทั้งประวัติของผู้คนสถานที่ต่างๆนะคะที่ยังคงอยู่ต่อสืบมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะอย่างวันนี้ค่ะที่ฝนจะพาคุณผู้ชมมากันนะคะก็จะพากันมาที่วัดนางกุยค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเรื่องนี้ค่ะหลายๆคนนะคะก็อาจจะเคยได้ยินแล้วก็อาจจะสงสัยกันเหมือนกันใช่ไหมคะว่าเอ๊ะวัดนางกุยเนี่ยใช่นางกุยเดียวกันกับที่อยู่ในเรื่องของละครพรหมลิขิตหรือเปล่าเป็นตัวละครตัวเดียวกันไหมแล้วก็เป็นคนจริงๆที่สร้างวัดนางกุยจริงไหมวันนี้ฝนมีคำตอบเรื่องนี้นำมาเล่าให้ฟังกันด้วยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยอยากจะพาไปรู้จักกับวัดนางกุยกันก่อนค่ะวัดนางกุยนะคะเป็นวัดเก่าแก่ของอดีตตั้งแต่เมืองไทยโบราณแล้วค่ะสร้างมาตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยานู่นเลยนะคะเป็นราชธานีในสมัยนั้นและที่วัดแห่งนี้ก็ยังเป็นหนึ่งในโครงการไหว้พระเก้าวัดของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอยุธยาด้วยซึ่งถ้าหากว่าใครนะคะที่ได้ไปไหว้พระเก้าวัดที่อยุธยาก็จะได้กราบบูชาขอพรองค์พระพุทธรูปแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบริเวณวัดนางกุยด้วยซึ่งที่นี่จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นวันนี้เรารวบรวมนำมาฝากกันแล้วค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามอย่างที่ฝนบอกไว้ในช่วงต้นนะคะว่าวัดนางกุยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันที่หลายๆคนพูดถึงกันนะคะว่าเอ๊ะวัดนางกุยกับ วัดนางกุยในเรื่องละครพรหมลิขิตเนี่ยมันเป็นแบบเรื่องราวที่มาที่ไปเดียวกันหรือเปล่าบอกเลยนะคะว่าไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรเลยกับวัดนางกุยแห่งนี้ค่ะซึ่งในความจริงค่ะในช่วงเวลาในละครนะคะละครเรื่องพรหมลิขิตเนี่ยยายกุยเขาจะมีอายุอยู่ก็คือในช่วงของสมัยสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระนะคะหรือว่าสมเด็จพระเจ้าสรรเพชญที่เก้าซึ่งครองราชย์นะคะเมื่อปี สองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด แต่ว่าขณะที่วัดนะคะสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ระยะเวลาเนี่ยห่างกันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปีเลยนะคะซึ่งว่าหากว่าเราไปเทียบกันดูแล้วเนี่ย วัดนางกุยเนี่ยเกิดขึ้นก่อนยายกุยในละครหลายสิบปีเลยทีเดียวค่ะ ก็เป็นอันหมดข้อสงสัยกันนะคะว่านางกุยในละครพรหมลิขิตกับวัดนางกุยเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า ตอบตรงนี้เลยนะคะว่าไม่เกี่ยวข้องกันค่ะ กลับมาที่วัดนางกุยของเรากันดีกว่าค่ะ วัดนางกุยเนี่ยเป็นวัดราชนะคะ สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายนิกายมหายาน ตั้งอยู่ที่ตำบลสำเภาล่ม อำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ อยู่นอกเกาะเมืองด้านในนะคะ ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก ซึ่งจากหลักฐานของกรมศิลปากรนะคะ ก็ได้มีการสันนิษฐานออกมาเหมือนกันนะคะว่าวัดนางกุยเนี่ยสร้างขึ้นในปี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ สมัยสมเด็จพระมหาธรรมาราชาธิราช หรือว่าสมเด็จพระสันเพชรที่หนึ่ง ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปีพศสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ โดยผู้สร้างนะคะชื่อว่ากุยค่ะ เป็นสตรีนะคะที่มีทรัพย์สินมีเงินทองนะคะ ได้มาสร้างวัดแห่งนี้ไว้ทางด้านทิศใต้ของเกาะเมืองอยุธยาที่มีแม่น้ำไหลผ่าน ซึ่งวันนี้ค่ะ อดีตเจริญรุ่งเรืองมากนะคะ ดูจากหลักฐานที่มีอยู่ที่วัดที่ยังหลงเหลือให้เห็นอยู่นะคะ ก็คือพระพุทธรูปศิลาปางสมาธิสมัยธาราวดีค่ะ ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก นะคะ หลังจากที่เสียกรุงศรีอยุธยาให้แก่พม่าในปีพศสองพันสามร้อยสิบ ค่ะ วัดนางกุยนะคะ ได้รับความเสียหายมากเลยค่ะ แล้วก็ถูกปล่อยให้ชำรุดทรุดโทรมไปมากเลย จนมาถึงในสมัยของกรุงรัตนโกสินทร์ ในรัชสมัยของรัชกาลที่สามค่ะ ก็ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนะคะ ไม่ทราบปีพศที่แน่ชัดค่ะ วัดนางกุยแห่งนี้นะคะ ก็ได้รับการปฏิสังขรณ์แล้วก็ซ่อมแซมขึ้นมาในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพระอุโบสถนะคะ หน้าบันรูปนารายณ์ทรงครุฑ แล้วก็เสมาคู่ รวมถึงเจดีย์ แล้วก็พระปรางกรมศิลปากรก็ได้ประกาศขึ้นทะเบียนให้เป็นโบราณสถานนะคะ ในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งปัจจุบันค่ะ วัดแห่งนี้นะคะ ก็ได้ทำการขออนุญาตจากกรมศิลปากรนะคะ ในการบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถที่เสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาอีกครั้งหนึ่งแล้วด้วย วัดนางกุยค่ะ มีพระอุโบสถนะคะ ขนาด สิบสามจุดสี่ศูนย์ คูณ ยี่สิบสามจุดหกศูนย์ เมตร หันหน้าไปทางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก่ออิฐฉาบปูนเป็นฐานเขียงยกสูงขนาด หก ห้อง หลังคาจั่วลดชั้นเดียว ด้านข้างต่อปีกลับด้วยเสาเหลี่ยม แปด ต้น ระหว่างเสานะคะ ก็ก่อเป็นกำแพงช่องลูกกรง ด้านหน้าก่อมุกลดชั้นค่ะ ส่วนด้านหลังต่อปีก หน้าบันเป็นลายปูนปั้นเขียนสีรูปนารายณ์ทรงครุฑ แล้วก็ลายเครือเถาหน้าบันมุกหน้าเป็นรูปเทพพนม ล้อมรอบด้วยลายเครือเถา ช่อฟ้าปั้นปูนลอยตัวรูปนาค แล้วก็รอบอุโบสถตั้งฐานใบเสมา แปด ฐาน บูรณะแล้วเป็นฐานสิงห์ย่อมุมไม้ สิบสอง ตั้งใบเสมาคู่ ทำด้วยหินชนวนเทาค่ะ ซึ่งในพระอุโบสถนะคะ ก็จะมีสิ่งของสำคัญสำคัญอยู่หลากหลายสิ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปศิลา สมัยธราวดีปางสมาธินะคะ แล้วก็มีพระพุทธรูปประทับยืนสององค์ด้านหลังพระประธาน ซึ่งก็เชื่อกันนะคะว่าองค์จริงของพระพุทธรูปทั้งสององค์นี้เป็นเนื้อสำริด แต่ว่าก็ได้มีการพอกปูนทับไว้อีกชั้นหนึ่งค่ะ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีรูปของนางกุยนะคะ พนมมือทางฝั่งซ้ายของพระพุทธรูปบนฐานชุกชี ซึ่งเล่ากันว่าเป็นรูปปั้นโบราณตั้งแต่เดิมมาเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่อยิ้มค่ะ พระพุทธรูปที่แกะสลักจากไม้สักทอง ได้ถูกลงรักปิดทองเอาไว้อย่างสวยงามค่ะ อายุอานามก็ราวๆ สี่ร้อย ปีเลยทีเดียวนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิจัยค่ะ มีพุทธลักษณะที่สวยงาม พระพักตร์มีลักษณะยิ้มแย้มแจ่มใส จึงเป็นที่มาของพระนามว่าหลวงพ่อยิ้มนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ตั้งอยู่บริเวณหน้าวัดนะคะ แล้วก็เจ้าอาวาสเนี่ย ซึ่งในอดีตค่ะ เขาเล่าขานกันมานะคะ ว่าสมัยก่อนเนี่ย หลวงพ่อยิ้มได้ลอยมาตามแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ติดมาอยู่ที่หน้าวัดเลย เจ้าอาวาสแล้วก็ชาวบ้านก็เลยได้อัญเชิญหลวงพ่อยิ้มเนี่ยขึ้นไปประดิษฐานที่อุโบสถวัดนางกุย แล้วก็กลายเป็นพระเก่าแก่ที่อยู่คู่กับวัดนางกุยมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งที่ที่เราไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราโปรยหวยกันมา โปรยหัวมาตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยจะพาไปขอโชคขอลาภกันนะคะ หรือว่าขอหวยนั่นเองค่ะ ที่นี่ค่ะมีศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองค่ะ เป็นศาลต้นตะเคียนขนาดใหญ่นะคะ ที่อยู่คู่วัดนางกุยมานานกว่า สี่ร้อย ปีเช่นเดียวกัน โดยยืนต้นตายนะคะ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ จากนั้นทางวัดค่ะ ก็เลยมีการแกะสลักเป็นรูปแม่ตะเคียนทองนะคะ แล้วก็นำมาวางไว้บนตอต้นตะเคียนเดิมค่ะ เพื่อที่จะให้ประชาชนที่ศรัทธาเนี่ยได้มากราบไหว้ขอพรกันในเรื่องต่างๆนะคะ ซึ่งก็มีหลายคนเลยที่เข้ามาขอโชคขอลาภขอพรกันแล้ว ได้ผลดีกลับไปกันเยอะทีเดียว หลายๆคนก็เลยกล่าวขานแล้วก็พูดถึงที่ศาลแม่ตะเคียนทองแห่งนี้ แล้วก็มีคนเข้ามากราบไหว้กันเยอะเลยทีเดียวค่ะ สำหรับการเดินทางนะคะ หากว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากจะไปชมความสวยสดงดงามนะคะ ของอุโบสถ แล้วก็โบราณสถานต่างๆของที่วัดนางกุยแห่งนี้ ก็สามารถเดินทางกันไปได้ค่ะ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ หากว่าโดยสารด้วยรถยนต์ส่วนบุคคลค่ะ สามารถไปใช้ถนนทาง ทางไปอำเภอเสนา ข้ามสะพานแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางวัดชัยวัฒนาราม จากนั้นขับไปตามเส้นทางถนนเรื่อยๆค่ะ เราก็จะเห็นป้ายบอกทางอยู่วัดนางกุยเป็นระยะนะคะ จากนั้นก็เลี้ยวไปตามเส้นทางวัดพุทธไทยสวรรค์ ซึ่งวัดนางกุยก็จะอยู่ห่างจากวัดพุทธไทยสวรรค์ประมาณ สอง กิโลเมตร ซึ่งวัดนางกุยแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชม ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวัดนะคะ ที่มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก แล้วก็เป็นวัดที่สำคัญ ในสมัยอยุธยาด้วย เป็นอีกหนึ่งโบราณสถานที่เหมาะสำหรับในการศึกษาหาความรู้ด้านของประวัติศาสตร์ แล้วก็ศิลปกรรมอย่างหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่ามีโบราณสถานมีโบราณวัตถุหลายชิ้นเลยนะคะ ที่สะท้อนให้เราเห็นถึงผลงานที่บรรพบุรุษในอดีตนั้นได้สร้างเอาไว้ให้ลูกหลานอยู่จวบจนมาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ใครที่อยากจะไปไหว้ขอพรขอโชคขอลาภนะคะ ก็ไปกันได้ที่วัดนางกุยแห่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาสำหรับฝนและเดินสายมูแล้วค่ะ ครั้งหน้าจะพาไปมูเรื่องอะไรกันอีก อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะคะ วันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ